ส่องชีวิตโจ้จักกฤษเจ้าของรางวัลโทรทัศน์ทองคำทิ้งวงการย้ายไปอยู่อเมริกาย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนเขาโด่งดังมากๆมีผลงานการแสดงสร้างชื่อไว้มากมายสำหรับโจ้จักกฤษ คชรัตน์หนึ่งในผลงานที่ทุกคนรู้จักเขาก็คือสี่ยอดกุมารและทองเนื้อเก้าในบทบาทของเณรวันเฉลิม แต่ครั้งหนึ่งเคยมีเรื่องยาเสพติดจนทำให้ห่างหายจากวงการไป กระทั่งเลิกยาได้เด็ดขาดโจ้ก็ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เจ้าของค่ายละครดาราวีดีโอจนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นักแสดงสนับสนุนชายดีเด่นจากละครข้ามสีทันดร กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โจ้จักกฤษเป็นข่าวอีกครั้ง ผู้คนให้ความสนใจกับภาพที่เจ้าตัวไปเป็นอาสาสมัครกับสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่แม่สายจังหวัดเชียงรายปัจจุบันโจ้จักกฤษหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไทยเลือกไปใช้ชีวิต ทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่อเมริกาซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์เอาไว้เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมว่า อีกก้าวสำคัญของชีวิตการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ผมมีเพื่อนรักที่คอยสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือทุกอย่างอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนแต่ครั้งนี้จะต้องมั่นคงที่สุด